เช้านี้เราก็ออกมาธุระนะครับวันนี้นั่งรถตู้มา
ของไอ้น้อยนะสงสัยมาเบิ่งเมื่อวานนี้เอกสารนะ
ลูกชายอยู่ข้างหลัง
แล้วเขาขีดให้บ่ฮอดลองน้ำ
แม่อยู่ข้างหลังส่วนโชเฟอร์ของเรา
ของเฮานะของเฮาพ่อแม่บ่ฮอด
ก็เป็นคุณยาย ของ น้องกาอีกคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปธุระกันที่สำนักงานเขตนะครับ
ต้องเลยโอ้เฮ็ดไปโลด ต้องเฮ็ดเลยบ่เป็นหยังหรอกว่า บ่ห่วงหรอกว่าของมันติดตะเบนอยู่แต่ว่าบ่ห่วงเอาเฮ็ดเลยว่า
และเดี๋ยวจะไปธุระที่สำนักงานเขตนะครับ
เขาก็ได้เบิ่งให้เฮาซะบ่
จ้ะ
ก็มาถึง ที่ทำการคทช.ด่านซ้ายนะครับ หรือเขาเรียกกันว่าที่ทำการคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เป็นอย่างนี้นะครับบรรยากาศเขา